เดิมเลือดปีหนึ่งอะซามเถืเอ่อไปเดิมเถื่อไดเถื่อละซามสี่ทุ่งเลยแล้วเดี๋ยวปีที่สี่แล้วเดี๋ยวดีนี้นั่นอันเดือนเก่ามาคำหนึ่งหลุมเป็นอีกตื่มมาเนี่ยเป็นแล้เตรียมไว้ไปเสลือดแล้วบุไปเป็นล่ยลคิดแต่ว่าลูกอีกตายมาสุดท้ายมาเขาบอกว่ามียญาเหาตรงเรื่องเนาะแล้วเอาไปให้ลูกกินลงเบิงทุ่งหนึ่งแล้วดีกินเขากินนำได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ให้อ้ยตุยแล้วเด้านได้กินจากท่งแม่ซ้ําหรหงซีนกําลังตมมือเ้านี้เออตนี้สิดีอันลูกสิดียอนันแลวเนาะาเอาไปกินเบิ่งเอากินก็กินสิค่ะคิดว่าเดี๋ยว้ก็เตรียมแล้วเงินว่าลูกหันอีบ่นําตัวเองหั่นน่ะอืออันเตรียมเงินเฮ็ดโอโจเวลาอีซื้อยังสุีสุน้องกินน่ะอว่าสุดท้ายเอายานี่ไปกินแล้วมื้ตได้กินเ้ากินน้ําะแล้วก็บ่เป็นยัง ขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทา สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูนทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งภาบรรยากาศที่อ่ามีพี่มีน้องฮะเฮามาท้าเอายาพี่น้องพ่อตรงเรื่องทุกคนเอ้ยมือนี้ก็เป็นมือเอ่อขึ้นสิบห้าขั้นเนาะพอดีทึกมือที่เฮาได้พัก คนเอ้ยวันนี้ทางไอห้หญ่เขาก็มาสบายดีทางไอ้ไญ่เขาเนาะมันบ่ค่อยได้ให้เน <c oughs> อเพราะว่าคุมคนงานเขาจาแม่ได้จ้างคนนอกเขามาช่วยเพราะว่าเขา,าต้องเรื่องเขาเว็บเขาฮิตบ่เต็มมือฮนะ่ะก็เลยว่าได้จ้างคนทางนอกามาฟักช่วยปานนั้นก็นยังบ่ทันอ่า โดยมืออื่นนี้ก็จะได้เริ่มเต่เสาได้ยินว่าทางพี่น้องเขาจินอนฮีแมนบอ้ะยเดี๋ยวลงไปหาเพื่อนบึ้งก็นเน,นาะเพื่อนมาหามือนีเพื่อนว่ามือนีบัได้กะจีอยู่นีฮะวาสันสบายดี <c oughs> อฮ้อฮ้อ้ มื้อนี้นอนพี่บ่แม่นอนโดยอันมีมีผู้ใดด้นอนน่ะเลยเพราะว่าแม่บ่คันไปคันมาแม่เมารถอันมามาตบ้านได้กอแม่นะบ้านัปักแงแโอไก่เนาะห่างกยากเนาะอแม่ยับ โดยแม่ก็ยังได้ไปน้ำทีนีแม่ก็จะลานอนเอาขนมมามานี้ก็บรกว่าเด็กอันบบมีให้เด็กเกี่ยมเครื่องอยู่เครื่องนอนเมียงเวนบะเดี๋ยวพวกลูกจะตอนทับนอนเหี่ยอเนะนอนพหี่อาเดี๋ยวจะได้จัดบนอยู่บนนอนฮ่นอนเหี่อเนกเพราะว่ามือมือนี้เป็นมือสิมาข้ามแนกเลยว่ากันพักนะฮะพักกันยุดโดย Ee, มันนี่ก็แม่ก็ไปว่าว่ามดจิ้หาปับไปเดอักขึ้นคำแม golf, ่อีวันีโดยไม่เละเพราะว่าให้เาขล้าสินะเนาะเว็บเขียนเราอื่น้นว่าให้าขล้สินะนะเว็นมไมเลเาล้นาว็บยนาอื่นมันไกลาล้ำสินะนเามายไกลแล้วคราบยไโดยไม่เหละอ่ เป็นละมือการเฮ็ดทุกมืออยู่แต่ว่าเป็นพักแต่มือวันสิ้นนะขลาหมึงคำบวบาวบ่าวบ้านมือสิ้นหาละืักกันมาเดยคำบวบาวบานเลยพอดีอันเฮิ่นก็ขุนเวียงคุณแน่เลาหน่าจะโบหันเดี๋ยวนี้อันลงนะกระบอกน้่มันหม้อว่าวน้ำหูเฮิ่นอีบริการห้องนอนไม่ยู่งแล้วมาเลยนะฮิจิงอันกลับไปหุ่นกระซ่องสางคันรถแล้วก็เนาะมาแต่อันเฮ็ดเดียวกันฮะเนาะ

คือว่าลูกเป็นปังกินเลือดเราอันอย่างก็ว่าเอาชีวิตตัวเองบอดแล้วแม่น่ะเออเออโดยโดยโดยแล้วอันเราอันเราหั่นได้เอาไปกินแค่นึงแล้วเนาะ เออเออโดยโดยหันคือว่าหันได้เอาไปกินชุดนึงแต่ว่าแบบอาการเริ่มดีขึ้นน่ะเนาะก็เลยว่ากลับมาเอาชุด2เนาะ อานดีงามแล้วละวาลูกแม่บ่อยู่ได้ได้ยินเพิ่นว่าแต่ว่าตอนนั้นนกก็บ่ทันได้ถ่ายคลิปเนาะอยู่ทางอ่ช่อง YouTube ของอ่าเบาคิกแก้วทุกคนเอ้ยที่เพิ่นได้ถ่ายเอาเนาะเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้แม่ก็จนได้อ่าก็บ่แม่นว่าเฮาซับแซงนะทุกคนเนาะแม่เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นจนได้เกียมอ่าเงินเกียมจะจัดงานศพหนาก็เกียมจัดงานศพแต่ว่า พอดีมาพอยาเฮาเนาะมาพอยาพื้นเมืองเพราะตองเรื่องของพวกเฮาเพื่อนก็ไดเอาไปให้ลูกเพื่อนตุ้มกินเนาะตุม้มให้ลูกเพื่อนกินกอเดี๋ยวนี้ก็อาการก็ดีขึ้นะนะเพื่อนก็กลับคืนมาหาพวกเขาอีกลกูกซ่องเนาะมาก็พอดีทึกมือเฮหาหยุดเนาะมือเฮาหยุดมือที่พวกเขาอ่าบดไผลิตยาหนะ่ะเย ไปจักบาดนี on, ้ยาดบ่ได um, um, ้มีมาเออเลยมีหยังก็อยู่กันนอนนํากันอีกก็ได้ขัอยู่ขัวกินก็ากันดังเตาแก็ลูกนี้เลยอ่าเออมาแฮบ่มีอัน พุ่นน่ะก็บ่ทันได้แก้มเครื่องมาเปลี่ยนนั่นน่ะเนาะอึ๊บแล้วกดี้อ่เดี๋ยวมือมือมืออื่นเ้าลูกกจิิแก้ไขหางต้นเาก่อนเนาะเพราะว่าก็มาเฝ้าอยู่ีดิมาก็มากอีกตึมไก่อยู่ในกันเยบ่เล่นนอนบ่ เพิ่นกลับไปบางบางคนเพิ่นก็แบบเพิ่นบดไอเยมเครื่องเนาะเพิ่นก็จะกลับไปบ้านแล้วเพิ่นก็จะมืออื่นเพิ่นจะกลับมามั่งนะแบบยังพอตูไม่ตูเพิ่นทางนี้เพิ่นกกแบบเพิ่นเมารุ่ดนะน่ะเพิ่นเมารถแดได้เลยว่ะอันจะได้นอนพี่นะทุกคนเอ้ย้าเคยไล่เพิ่นโกเห้ เป็นลายเพิ่นเมียนที่นี่ก็จางเป็นลายวันคือเก่าแล้ทุกคนเลยเพราะว่าจางเพืได้มาเฮ็กกะคาเจวโมมาหนะพหเพราะตรงนั้นเขามีแต่ทางเอาอะไรเอาเดียวสนุกจะพาอ่าจะท้าบึ้งอ่าเมย์ผู้เพื่อนที่ได้เอาอยาไปให้ลูกนะทุกคนทุกคนเอ้ยแบบลูกเพื่อนเป็นอ่าทางเขาเอิญตั้งกินเลือดฮนะลูกเพื่อนก็เก็บเอาชีวิตบรวชแล้วแหละเพื่อนก็ มาเอายาให้เราไปกินแล้วมันก็ส่วงก็าเศร้านะเดี๋ยวสวนุกจะพาทุกคนไปท่าเพิ่นตัวจริงนำกันทุกคนเอ้ยอ้าเดี๋ยวพบกันตอนต่อ,ตอไปเนะเาะอ้าโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวทางพ่อแม่เพื่อนก็ตกลงกันนอนที่แต่มืออื่นนี้สนุกก็จะได้แก้ไข่ครับเพื่อนอ๋อพอดีสนุกนัดเพื่อนอ่าผสมยานี้ประมาณหนึ่งโมงทุกคนเอ้ย 1นึโมงจะได้แก้ไข่ออกหทางพอเมเพื่อนผู้ที่นอนทางนี้เนอะสวนสนกก็จะได้อันแบบให้จุดนึฟักอยู่ทางนี้จุดนสนกก็จะเอาขึ้นไปฟักอยู่ทางงยเออด้ยนอนทางนี้เนะอ่านี่อัน เาม,าเมนลูกขออนุญาตถามเนาะเม่นอันอเม่นอันเม่นลูกแม่นี่เนออันผู้ที่ว่าเป็นาปางกินเลือดเนาะเม่นบอกเดี๋ยวอันปางกินเหลือดเืิมเหลือดพี่หนึ่งสร้างเถอไปเ<อ><ด>ืิมเถอได้เถอละสร้างสี่ทงเลยเราได้ปีทฮ่ซี่เราเดี๋ยวดีนี้นั่นอ <มา S 2> ันเดือนเก่าเมื่อคำหนึ่งห<ด>ลุม เป็นอีกตื้มัะเนี่ยเป็นหล่อเตรียมไว้ไปสะเสลือดเราโบไปเป็นไล่คิดแต่ว่าลุงอีตายมาสุด้ายมาเขาบอกว่า,วามียญาเหาตรงเรื่องเนาะนเอาไปให้ลูกกินลงเบิงทุ่งหนึ่งแล้วดีกินขา้าวกินน้าได้แล้วแตเดี๋ยวนี้เฮ้โอ้ยตุยแล้วเดแตมืออันเดือนเก่าเาล่าครานี้ออกมาคํานึงนี่นะ มาหอดปัจจุบันกินข้าวกินหนำดีแล้วเออเดือนนี้แกเริ่มแข็งแห้งขึ้นมาแล้วเนาะแแข็งงห้คือเก่าแล้วดิท่านท่านได้กินจังท่งแมะซ้ำเหรอห้องฮีซีนกำลังตุ่มมือเสานี่เออแล้วย่าย่านั้นอันจีมืดแล้วเนาะเราเมื่อตเอามั้งแม่มาอุ่นซัมบูได้ซ้ำในโนอนอี๋สร้างกระยาบ้านบ้านแม่อันยู่ยู่สักบ้านแม่นะบานแม่ยู่น้องหัวเออพอดีอันลูกเศร้าเนาะจกประมาณจักปีแล้วแม่ Eight feet ở rồi là hôm sao lúc sau vụ chia cắt quen vụ chắc quen đi siêu cột mặt đô nén ốc sắp đầy một cái tâm lượng không khí hãy còn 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 hãy พอยาอ่าพอตรงเรื่องเขาเนาะเพื่อนก็เอาไปให้ลูกเพิ่นกินก็เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ซ่วงก็ไข่ขึ้นมาแล้วนะเนาะจะนี่ก็กินเขากิน้าใดบ่งยาอยู่ในนี้กับ่วก่ยวกันแร้ววัดสุไทายเอาไปกินห้วดีอันโดยแบบว่าอันพวกลูกจะบดไดระบุใส่ในอ่าโลโก้ตัวนี้มืดฮะนาเพราะว่าบางบางเฮื่อนเฮาอันเฮาระบุซสมืดเนาะบางคนเขาจะว่าเออมันโฆษณาเกินความจริงสิฮะนาเขาก็เลยว่าเอาห้ผงู้ที่เพื่อนกินนั้น Een, na, en, and, and p h o t อ s เองฮะน้าฮะอันฮะเพื่อนอันแบบซ้ำกับรีวิวเนาะซ้ำกับรีวิวแบบว่าบลอกกันโตกระจายข้าวกันโตฮะน้าอ่าก็บุ้นเล็กบุ้นเหล็กพวกแฟนว่าอันยาต้นหนีสิดีอันลูกสิดีหย่อนทะเลนโหนมาสดุไทยเอาไปกินเอ้ากินก็กินสิค่ะคินว่าเนี่ยได้ก็เตรียมแล้วเงินว่าลูกหันอีบุญย่าเงินนำตัวเอง่ะน้า อันเตรียมเงินเฮ็ดโอโจไว้เลยสื่อยังสุธีสุนองกินนะวัดสุดท้ายเอายานี่ไปกินละมื่นตาได้กินเขากินน้ำเลยนะแล้วก็บอกเป็นยังเรามาคืดเบื้งว่าโอ้ยญาณนี่เพราะว่าญาณเขาต้องเรื่องไปกินบงดูเอามาบุกเยวกันทีเพราะว่าอันนี้มันเป็นฝางกินเลือดจีนนะโดยโดยเอากินก็กินซะนะนี่เราเข้าเราหมูเราฟักไปทางซ่านทง เออกินแล้ม <italiano> huh? <ili> ื <si érer Help mesmo> <si> ้อนูมื้อตากินเคาจึงนําได้มียมีแงละอ้าวันก็กินตึมว่าบ้านหมอนึงแ่สิไปเอาโดยมามื้อนั้นนี่30งไปแล้วก็เคาเจ้าแบ่งเอานําได้ห้ลูกกินแต่2ถุงโดยมื้อนี้ก็มาเอาอีกบ่ได้เรียกวหมอสุดท้ายหได้ว่าต้มตมื้อค่ําแต่อันต้มอันงนึงนี่แม่แม่ต้มจากน้ํา ันสเทือแล้วก็เทือนึงก็3ลีตเทือได้ก็เทือ3ลีตอันได้ได้ต้มให้เราอาบได้บ่บ่มีแต่ต้มกินอันต้มกินไดต้มให้เราอาบไดแปลว่าอันหงงนึงนี่เฮาเฮาบ่ต้มแต่อันทําก็ได้แบบเฮาต้มไปเรื่อยๆจนน้ําจืดเลยหนแม่แต่ว่าพวกลูกอันะบุซานีอยู่แต่ว่าเฮาต้มตัวจริงเนี่ยเอาจนมันจืดหนะ ກະຕົ້ມຈົນມັນຈຶດເລີຍອັນນີ້ເຮົາກໍເບິ່ງໄປຕາມທີ່ອັນເພິ່ນລົງຄລິບລົງຂ່າວຫັ້ນໂອນໍເຮັດຖາມນໍາກະຖາມເທື່ອແລ เฮาอันคันตอนเฮามียาไล่เฮาเฮาอยากกินแบบอันตัวนำปุกๆหะนะาหากินตัวนี้อันต้มเฮ็ดซ้ําเพื่อแต่ครับว่ายังาเานี่รู้สึกว่ามันอึหรือบแม่นแม่นแบบ่าอันคันห้าเฮาอันเฮากินเฮากินไปได้แล้วอันอาการเฮาเริ่มแค้นมาไล่อาการเฮาเริ่มดีเริ่มอันแค้นมาไล่แล้วเฮาก็ต้มจนนันนมันจืดหะน้ลูด้านเบาเวลาเลือดแห้งนี่เลือดนี่อันซีนี่จะแห้งไปเลยท่านหมอบอกว่า เจ้ายังโหอันลูกเจ้าเป็นอันตุ่มเนาะนุญาเธอเป็นนี่มันเบบาคือฮันสัมสัมเบคือขี้ขี้กี้ก้างเลยนะแบบาเลือดแท่งหรอนั่งนี่มันจะแหวลงแหวลงนั่งนะสีนเขาจะเหวลงเขาบอกว่ายังโหว่าอันลูกเจ้าคาดเลือดคาดเลือดเจ้าเอาปารเอาสีนแดงแดงไปมันเสารเมีบเลยไปข้างไฟฮันเดอร์ยังโหนะแล้วว่านี่ลูกเมลจะเป็นเบบนั้นฮันมันจะเหมมือนอันนี้เหวแเหมต้นต้นโต้าตา เนี um, ่ะบ uh, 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 mm. ัดนี่เอายานี่ไปกินแล้วมันจะเป็นฝกเป็นเกล็ดออกมาสีขาวโตดำๆแล้วมันจะหูหูออกมาอือมันจะโบแห้งอันนี้นะเนื้อนั่งนี่มันจะโบแห้งมันจะเป็นซุ่มสนีทแล้วกะอันเก็ดบาดเกล็ดอันนั้นมันฝกขึ้นแล้วก็เป็นสีขาวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้าหงเนาะเดียเป็นเป็นมืออื่นตะแหลงเดี๋ยวใดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยันยันที่บุไดไปโบันทุนนะเพราะว่าวมน้องตอนนี้บุมีรถอั้นะไอ้นำก็บไปยจุเวียงแล้วว่าได้ยูนอาทิตย์นึ่งก่อนเดี๋ยวขันห้ามีอันมีหูมาให้กัอันสร้างให้เขาเอาน้องกันเดะเดี๋ยวอันน้องจะห้ามเบ้งเอาเอาเสียงนิ่ง หติเอาเสียงนิ่งอันบานเฮานี่ไปเอาเมียอยู่บ้านฮ่นน่ะเอามาบ้านฮนมันไปไทยเหรอหมดไปเหรอกลับมานี่แหละกลับมาใช่มาอยู่บ้านนี่แหละเมื่อวานนี้เราจะมาห่างพวกน้องอยู่เดี๋ยวคัน้าอันเอาห้าผงเนาะจ้เข้าหน้าปะกันบู๊ เนียไปเว่ไปหอบวเพราะว่าเมียไปเฮ็ดเหียกคือเู่เวียงหัว่าไปเฮ็ดเหียกอยู่ไผรยังงีเมียว่าฟังเดี๋ยวบันนั้นเราลองเราามเบิ่งคณว่าเราเดิขึ้นไปหรือกี่ฟ้าเลยไปขึ้นไปเออเดินเดเฮ้ยเมื่ออาไปแป้งกันสักค่อยก่อลูกบรนในลูกมเนี้ยพี่ยานค่ำนี่ไโอ้ฮ่บุญน้ำบุญดอโอ้โหฮาสบายดี ทางไอ้ย่างเขาก็จิกลับแล้วยันฝนตกเลยเนาะห้างมันดีเบิดนะนอนห้างดีมันเมืดไหนฮะโบเมนห้างมันดีเมืดห้างดีเมืดเด้บโบได้ซื้อปลามาบ้านสนามันโอ้หน้าจะได้เลทุกคนเอ้ยผู้ใดจื้อได้แน่นาะผู้ที่เพิ่นมาหาบ่าวบุญนำโอ้ sao vậy đi <cười> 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 mên, mên. Hơn, hơn vào nhạc hận vào buffin hận vào hận tâm là vào mẹ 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 hớt mẹ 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 ดีใจนะแม่นาะที่เห็นลูกเห็นเตาห์ดีดีอาการดีขึ้นฮะพวกลูกก็ดีใจใดที่เห็นแบบมีคนเอาไปกินแล้วอาการดีขึ้นจางที่ย่างบัวใดก็กลับมาย่างได้ฮะดีใจเดือนละสิบปลหลานสาไปลาหลานคุณเด้ออันเติมเติมเดือดนี่อัน ไปเป็นปีวะหรือว่าไปเป็นเดือนอะปีหนไปซ้ำเถื่อปีนึงไปซ้ำเถื่อเนาะเถื่อนึ่งเหรอี่ซ้ำทงสีทงเบดลายอันเถื่อนึ่งเหรอนเถื่อนึ่งนี่ฮึกอยู่สิบปหลานติเถื่อละสิบปลหลานเถื่ละสิบปอันสิบเอ็ดสงานไล่สุดกาเอ็ดเสาส่งดือนปีนึ่งนี่ซ้ำเถื่อเนาะ ร้อนนี่เนี่ยถ้ากินยานี่เบิ่งเหลือยไปกวดเลือดคืนเบิ่งเลือดในที่คืนหรือที่รุดลงเติมสิเนาะโดยมึงโดยขันว่าเลือดทัานคืนบ่ได้เติมสิแล้วก็อีกินยาตัวนี้เป็นท่าวนไปแล้วก็อ่อยกินผักกินไม่ว่าเฮาเอาตนี้กินแลเป็นไรหนำเอาวันนี้นะเฮาหมูมันดีโดยเอาก็คโวยผักไปกินขันว่าเพิ่นเห็ดซ้ำโมเอาเห็ดเช็ดนฮะไปขันว่ามันเชียนมันดีโดย กระเตรียมแหนะว่ากินยาหลอนมันตื่นจะพงซ่องพงและสิบกวนเลือดคืนเบิงโดยโดยสิฟาดโบเลือดนะปัญหาว่าเลือดท่านบาเพิเลือท่านคืนแล้วบไาินยาโดยประจําหรออันแมย่าลืมเอาหาเราอานําเดเพราว่ามันันเนือน่งเมเขามันแห้งมันันลุงสลดโดยอันเรากินเป็นอันเป็น เป็นอีหยก็มันอันเป็นเก็ดบาดเนาะมันแฮงเลือดเฮาแฮงแล้วมันนั่งเฮาสิแฮวนําดๆแฮวนําแล้วมันจะแฮงคือเฮาปิ้งซีนนี่แหละแฮวแล้วมันนั่นล่ะันี้กินยานี่ซะลํากเก็ดบาดันสิพุออกมาออกมาเป็นสีขาวอันดําๆหันพุมเจลุนอ๋อแต่ันเราเราก็บ่เจ็บบ่แบหยังติม่แต่อันแบบอันเนื้อนั่งก็คือว่าฮู้สึกสบายขึ้นเนาะเออนหันลแม่น ติมกระเจบบ่เติมกระเจ็บสินะวมื้อนี้หลังจากกินยาแล้วแม่เราถามว่าลูกกินยาอันนี้ก็ไปเติมเลือดอันใดดีก่อนกันแล้วลูกเราว่าเอากินยานี่ลูกก็อันบ่เจ็บต้นโตเบาบ่ต้นเบาโตด้วยนั่นแหละจังว่าบ่อยากไปหงอนะลูกน่ะสละตาอยู่หันซาลูกบ่ไปและไปเติมเลือดกระเจ็บบ่เติมกระเจ็บอ้าวันนี้ล่ะเจ็บกับบ่เจ็บเบาต้นเบาสู่ล่ะเอัันีกัน สีเอามาอันให้อย um um> uh> ู่ท um> ี่นี้เดยนเดินกระโบนได้เนาะกระโบนให้ดูในอันใบหญ้านี้กรบโบว่าสิปกลัวปปามปัวมายังเด๋เนาะแม่กรบโบนเลยโดยเอานไปให้กินดีแล้วแม่จะไปให้ลูกกินต่อไปโดยนเดิมีแต่อันเอาไปละกันฮะเลาตุ้มอาบน้ำเนาะเดี๋ยดาวมืออื่นลูกลูกกาจจะแก้ไขฮะแต่ครัว่า เขาอันเฮาจะเกลี้ยกล่อมกั้งแต่เสาขั้นไล่มันก็จะบ่ทันได้ยาฮะนะแต่ว่าลูกจะเกลี้ยกล่อประมาณหนึ่งโมงเนาะหนึ่งโมงเขาผสมยาเนาะหนึ่งโมงจะได้ผสมยาเในเด็กได้อยู่ได้หานอนอยู่หินอเมเนาะได้้มาาาแลวทยอันเบิ่งขวายู่ขวากินลูกก็จะเอาเครื่องขวายอกไว้นมีฮะแล้วก็ ขวาตอแกงลูกนี้เลยเด้อต้องเกรงใจเป็นเขาไปนําลูกจีนแล้วออกไว้นี่ฮะส่วนลูกก็จะได้อันกลับไปห้ลูกชายยู่บ้านโดยได้กลับไปหาลูกชายได้เดี๋ยวลูกก็จะได้ฟ้าฟั่งห้างเบาไหลเพิ่นจัดส่านที่นอนให้ลูกก็จะได้จัดส่านที่ไว้ให้ก่อนแล้วลูกก็จ,จะกได้กลับอพอดี สนุกค่ะฮ่าล้านมาทุกคนเอ้ยฮ่าล้านมาส่งพอดีล้านเพิ่นลูกบ้านมาแต่วังยาวเนาะเพิ่นมามาก็สนุกฮาถามาเล่นอ่าเบิ่งเซาเบิ่งแลงพอดีไอ้เฟืองเพิ่นก็หาเบานุ่นออกไปเหี่ยวเพิ่นว่ามื้ออื่นจังสิมาซั่นเพิ่นังเบาไล่ไว้นะเนาะอ่าอแลทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ย ้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ซานุขอข้าวคำว่าสบายดี